皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคนเราพบกันอีกแล้วในช่องซัปเปเฮรา Japan วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่โอมูโระ Mountain นะคะ หรือว่าภูเขาไฟโอมูโระในจังหวัดชิซุโอกะนั่นเอง ที่นี่นะคะเป็นที่เรียกว่าอยู่ในเขตของเมืองอิซุ ที่อยู่ติดทะเลภูเขานี้นะคะเป็นภูเขาไฟที่ระเบิดมาตั้งแต่ สี่พัน ปีที่แล้วนะคะ และเราเนี่ยสามารถขึ้นไปดูบนปล่องภูเขาไฟข้างบนได้นะคะ โดยขึ้นลิฟต์ไปอู้สูงมากเลยค่ะเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าข้างบนจะเป็นยังไง
จากยอดเขาโอมุโระนะคะ ถ้าวันไหนอากาศดี เราจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์มุมกว้างแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของภูเขาไฟฟูจิ และก็เทือกเขาแอลตอนใต้ ทำให้ที่นี่นะคะกลายเป็นอีกหนึ่งในแลนด์มาร์คของเมืองที่นักท่องเที่ยวต้องแวะมาเข้าชมความสวยงามของธรรมชาติที่นี่นั่นเองค่ะ
ถูกกำหนดให้เป็นอุทยานแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะ ทุกวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เขาจะเผาภูเขาทั้งหมดนี้ แล้วภูเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลตอนนี้เป็นสีเขียวอยู่นะคะนี่ก็มีที่ขายอาหารอะไร ด้วย คนละหนึ่งพันเยนนะคะ ลิฟต์乗りますโอ้ เห็นทะเลด้วยทุกคนดู
飯飯か。
ถึงแล้วค่ะข้างบน ว้าวสุโกย นี่นะคะเป็นในปล่องภูเขาไฟ เนี่ยเขาก็เปิดให้เป็นลานยิงธนูข้างล่าง ไป let's go ว้าว สวย
これはすごいね。
อืม เราจะเดิน วนรอบนะคะ หนึ่งรอบ ปล่องภูเขาไฟ มีระยะทางทั้งหมดพันเมตรหนึ่งกิโลนั่นเอง
เขาโอมุโระนะคะมีความสูง ห้าร้อยแปดสิบ เมตร เหนือจากระดับน้ำทะเล และมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามร้อย เมตรด้วยกันค่ะ เป็นภูเขาลูกเล็กที่เดินเที่ยวชมได้ง่าย ใช้เวลาเดินนะคะเป็นวงกลมประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ
แมกมานะคะทุกคน ของตัวลาวา ลาวาขึ้นปล่องแล้วทุกคน นั่นตีนแบบเป็นยงで
殿様バッタかな。
バッタ
うん。
ตั๊กแตนยงโย
พอถึงยอดเขาแล้วนะคะ ก็ประทับใจสุดๆเลยค่ะ เพราะวันนี้อากาศดีมากๆเลย ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยทุกมุมเลยค่ะ เคี้ยวขจี แนะนำเลยนะคะ
そこじゃない？さんびゃくろくじゅう。น่าจะเป็นพลาโนมาได้ตรงนั้น 一周達成しました。ตอนนี้เราลงมาข้างล่างกันแล้วนะคะ หิวน้ำมากเลย ข้างบนร้อนมาก ตรงนี้เขาก็จะมีร้านขายขนม ร้านขายของฝากนะคะ イノシシの肉あるよ。すごい。ซาลาเปาเนื้อหมูป่าทุกคนว้าย
イノシシ。
肉まん
熱っ。
<laughs>
うわ
はい、なんか
ぁ。うわぁ。なんか味噌みたいなね。
えー、味噌
肉じゃないみたいな。
臭い味噌。
いただきます。
うん。どう？
うん。
肉まん的なเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน โอมุโรยามะข้างบน
ああ、コーラうまっ。
ไป เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกัน
はみ出してます。どうですか、この天才的なはみ出し方。前もめっちゃ出てます。
โอ้ตอนนี้เราก็มาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ โจกะซากิไกลก่อน เป็นเหมือนแบบสะพานข้ามโขดหินค่ะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะแบบเห็นวิวทะเล คาโดวากิ โอ้ すごいโอ้สวยมากเลยทุกคนดู โอ้สูงนะนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นคล้ายๆถ้ำเหรอ
ชายฝั่งโจกาซากินะคะ เป็นชายฝั่งที่มีวิวทิวทัศน์สวยงาม ตรงนี้นะคะมีสะพานแขวนที่เรียกว่าคาโดวากิ มีขนาดความยาวที่ สี่สิบแปด เมตร และสูง ยี่สิบสาม เมตรค่ะ จากหน้าผานะคะจะมีแหลมน้อยใหญ่จำนวนมากนับไม่ถ้วน ล้วนเกิดจากลาวาที่ไหลออกมาจากการระเบิดของภูเขาไฟโอมุโระ เมื่อประมาณ สี่พัน กว่าปีที่แล้วค่ะทุกคน เรียกได้ว่ามีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ สามารถมองเห็นวิวพาโนรามาได้ สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยนะคะ
พอลงมานี่ก็จะเห็นเป็นวิวสะพานกับ โขดหินตรงทะเลตรงนี้
この先に映ったらかっこいい。
อ่าこれハートじゃない？これ、この岩。
じゃがいもが出てきたな。
あ、こっからもすごいじゃん。あ、あっちはすごい。お、綺麗じゃん。ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะ ถ้าเกิดมาเวลานี้ก็จะได้เห็นวิวแบบ
あれ？前も言ったよね、これは。
แบบนี้
なんか降りた気がするよ。
อ๋อโซ
うん。
ถ้าใครชอบวิวสไตล์คล้ายๆแหลมอะไรพวกนี้ก็แวะมาเที่ยวกันที่ได้ ทุกคนตอนนี้เราก็มาแวะที่อิโตะมารินทาวน์ตรงนี้เป็นจุดพักรถนะคะ สวยมากเลยนั่นชาไปยกกันนะ
わかんない。でも腹いっぱいになるぐらい食べると、サウナがきつくなるぜ。
อืมเรากำลังจะไปเข้าซาวน่าเพราะฉะนั้นเราจะไม่กินเยอะ เดี๋ยวไม่สบายตัว
อิโตมารินทาวน์นะคะ เป็นจุดพักรถที่รวบรวมแหล่งร้านอาหารของฝากจากเมืองอิโต้หรือว่าอิโตะนั่นเองค่ะ อีกอย่างนะคะ ที่นี่เขามีท่าเรืออีกด้วย หากมาที่นี่นะคะ รับรองว่าครบจบทุกอย่างที่นี่ที่เดียวแน่นอนค่ะ
ข้างในก็จะเป็น ร้านขายของฝากร้านอาหาร นานาชนิด ของขึ้นชื่อของจังหวัดชิซุโอกะนะคะ อิโตะ ส่วนมากก็เป็นอาหารทะเลนะคะ ขนม
にかいレストランか。
อืม しちじはんまでラストだ。
うん。
ว้ามีแต่ของน่าอร่อย อาบออนเซ็นแบบไปเช้ายันกลับได้เลย
ชั้นหนึ่งของตัวอาคารนะคะ จะเป็นร้านขายของขึ้นชื่อของเมืองอิโต้ ส่วนชั้นที่สองนะคะ จะมีร้านข้าวหน้าทะเลและซูชิยอดนิยม วัตถุดิบนะคะ จะมาจากอาหารทะเลสดๆของเมืองอิโต้ เช่นปลาแดง คิมเมได กินได้นะคะ ไม่ใช่กินไม่ได้ รสชาติคล้ายๆปลาต้มเค็มของบ้านเรานะคะ ถ้าหากใครมาเมืองอิโต้นะคะ ต้องไม่พลาดสิ่งนี้นะคะ
โอ้มีแต่ของน่ากิน ว้าใสหวาน
ここいいね。
食べたいけど今じゃないんだよね。เป็นแบบทัช สมมติเราอยากจะกินอันนี้ใช่ไหมคะ ก็ห้าหกหกแล้วเราก็กด ห้า มันก็จะขึ้นมาให้ แบบนี้ ถ้าจะเอาก็ กดอันนี้
เรียกได้ว่าร้านนี้นะคะ ไม่ต้องพยายามใช้ภาษามือกับพนักงาน สามารถจิ้มหมายเลขเมนูที่เราต้องการจะสั่งนะคะ ลงไปในหน้าจอแท็บเล็ต หลังจากนั้นอาหารก็มาเสิร์ฟที่บนโต๊ะเลยค่ะ สะดวกมากๆเลย
เป็นภูเขาเลยทุกคนดู ต้องมาลองให้ได้นะ ว้าว いただきます。
めっちゃ美味しい。อร่อยมาก ของอร่อยทุกอย่างเหมือนมันรวมอยู่ในปาก ถ้าใครไม่พอก็เขาบอกให้ใส่โชยุเพิ่มไปได้สำหรับเราเราว่ามันโอเคแล้วอะ เนื้อปลาแบบแน่นๆพูนจานเลยอะดู โดด <laughs> ไอ้สัส早く言え。
うまい。
食レポ。
わさびが足りないね。
<laughs> 食レポになってない。ไปเข้าซาวน่ากัน 熱海ベイリゾート後楽園。うわ
テンションが上がって
ー。
うるさくなっておりますね。
見て、海って書いてある。
うん。
かわいい。
はい。アホがいます。
すごいね。
お風呂、俺一瞬だけ入ったんだけど、夜景すごかったね。
うん、すごかった。これも休憩スペースなんだ。ทุกคนดู ตรงนี้เป็นที่นอนพักนะคะ ข้างในเขาทำสวยมากอะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เพราะว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายติดแขกท่านอื่นนะคะ よかった。です。